4 วันเกิดดวงเฮงจะหมดเคราะห์ดวงขึ้นรับทรัพย์ก้อนโตอาทิตย์ ในช่วง2 ปีหลังนี้วงชะตาค่อนข้างฝืดถูกกบดบังไม่โดดเด่นในเรื่องเองใดเลยโดยเฉพาะการงานการเงินไร้มอพันไงไม่เป็นท่าไม่มีดวงเงเม่มีโอชอคลาบดีๆเข้ามาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่เมื่อเข้าสู่ปลายปี 2563 ดวงงดแจะเปลี่ยนไปในทางตรงข้ามมดวงงดแจะขยับดีขึ้นจะหมดเคราะห์หมดโศก มีเกณฑ์ได้จับหยิบนกก้อนโตหากทำธุรกิจจะทำกำไรงามได้ขยายกิจการการงานเจริญงอกงามขึ้นลงทุนทำอะไรประสบความสำเร็จไปด้วยดีหน้าที่การงานมั่นคงมากขึ้นและโอชอคลาบถามหาแน่นอนมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์จากการเอสี่ยงแงชคอในช่วงปลายปีนี้อังคารสำหรับคนเกิดวันอังคารโดยพื้นดอวอเองแล้วคุณเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงส่งแต่ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาดวงชัดอาและหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาบดบังงดวงงบค่ะองคุณ บางอย่างเป็นผลมาจากการกระทำที่ไอไม่ดีหากเลิกหรือแก้ไขได้แล้วแหวดวงชะตาจะพลิกกลับจากไร้อายกลายเป็นดีหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยตกทุกข์ย่ำแย่จะเริ่มเห็นผลดีเจริญงอกงามขึ้นกิจการการค้าหรือคนทำธุรกิจ มีโอกาสก้าวหน้าสูงกิจการจะรุ่งเรืองงอกเงยโชติช่วงคิดทำสิ่งใดล้วนประสบผลดีจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและในช่วงปลายปีคุณยังมีโอชอขยายมีโอกาสถูกสลากรางวัลใหญ่จะได้ลาภลอยก้อนโตทีเดียวพุธชาววันพุธเป็น ผู้มีบุญวาสนาสูงภายในปีนี้มีเกณฑ์ถอยรถใหม่เป็นของตัวเองอย่างแน่วงชัดอาการเงินเดินสะพัดจับจ่ายใช้คล่องแต่ควรบริหารจัดการให้ดีไม่อย่างนั้นก็อาจติดขัดเพราะใช้จ่ายเกินควรแต่เร็วๆโอชอคลาบกำลัง จะลอยมาหามีโอกาสถูกรางวัลมีโอชอขจากการเอสี่ยอแงชอคสี่ยองดวองงดต่างงดต่างได้จับเงินก้อนโตเงินแสนเงินล้านคุณมีโอกาสได้ครอบครองแน่นอนดวงการงานราบรื่นและยังมีเกณฑ์ได้ขยับขยายอาจเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายสาขาขยายธุรกิจวันศุกร์ดวงชะตาของชาววันศุกร์กำลังจะหมดปัญหาและปราศจากทุกขลาภจะหมดเคราะห์หมดสกขอให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ข้ากรอรมนายเวเรกองคุณจะยิ่งดลบันดาลให้พ้นทุกข์เร็วขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นทันตาอาจากที่ผ่านมาพบแต่ปัญหาติดขัดด้านการหยิบนมีหนี้สินจับจ่ายใช้สอยไม่สะดวกรายจ่ายมากกว่ารายรับจากนี้จะหมดไปและจะมีโอชอขยายเข้ามาให้ชื่นใจมีโอกาสถูกสลากถูกเลขรางวัล ได้รับเงินก้อนโตเป็นลาภลอยมีความสมปรารถนาเกิดขึ้นในช่วงนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น หลังพ้นก้าวแรก 5 วันเกิดทรัพย์ถามหาเตรียมจับเงินล้านโชควิ่งเข้าใส่ ถูกหวยรวยแบบไม่คาดคิดคาดฝันข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีการการันตีใดๆทั้งสิ้นเครื่องหมายตัวหนอนหากท่านใดชอบจัดเลยครับ หากท่านใดไม่ชอบผ่านเลยครับขอให้รวยรวยทุกท่านครับเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอหรือหากคุณกำลังมองหาวิดีโอเพียงแค่เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโออยู่ในตอนท้ายของเนื้อหานี้เครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอ เลื่อนลงเพื่อค้นหาวิดีโอเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอกำลังมองหาวิดีโอเพียงแค่เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนเลื่อนลงเพื่อดูวิดีโอมีวิดีโอด้านล่างให้เลื่อนลงเครื่องหมายตัวหนอนภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่1ภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่2ภาพนี้สร้างจากวิดีโอด้านล่างภาพที่3วิดีโอหลังพ้นก้าวแรก5วันเกิดทรัพย์ถามหาเตรียมจับเงินล้านโชควิ่งเข้าใส่ถูกหวยรวยแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ลุงพลงานเข้าอีกถูกแม่ตะเคียนเล่นงานแล้วยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่มีหลายประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจความเคลื่อนไหวที่ล่าสุดบ้านกกอก ได้มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเข้าตรวจสอบต้นตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพลหลังนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือร้อเองขอให้ตรวจสอบว่า เป็นต้นตะเคียนจริงหรือไม่และครอบครองโดยถูกกฎหมายหรือไม่ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ระบุว่าตะเคียนท่อนถือเป็นไม้หวงห้ามที่ผู้ครอบครองจะต้องสามารถชี้แจงได้ว่า ได้มาจากที่ใดมีที่มาที่ไปอย่างไรส่วนกรณีตะเคียนท่อนบ้านลุงพลจากข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าไหลมาจากบนภูเขาลอยมาตามน้ำก่อนมาติดอยู่ตรงสะพานแล้วลุงพลไปพบจึงนำขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียน ในส่วนนี้ถือว่าผิดกฎหมายเพราะเป็นไม้จากป่าแม้ลุงพลนำมาตั้งเป็นศาลก็ถือว่ามีเจตนาครอบครองไม้หวงห้ามเพราะไม่ได้มาโดยการตัดไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้ หากตรวจสอบว่าเป็นต้นตะเคียนจริงก็จะถือว่าผิดฐานครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่หากไม่ใช่ตะเคียนจริงการตั้งให้คนกราบไหว้บูชาแบบนี้ก็อาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอย่างไรก็ตาม ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือมา ว่าเป็นเสาไม้ที่ตาชา พ่อตา ให้มาทำงานความจริงจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปค่ะ